เฉลยแล้ว พระเอกช่อง 7 คนนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังภาพหวานๆของณเดชน์ ญาญ่า เป็นทริปสุดหวานที่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สำหรับคู่ของณเดชน์และญาญ่า ซึ่งทริปนี้ ณเดชน์ ญาญ่า ไม่ได้ไปกันเพียงแค่สองคนเท่านั้น และหนึ่งในผู้ร่วมทริปนี้คือ พระเอกจากช่อง 7 อย่างหลุยส์ เฮสดาร์ซัน โดยล่าสุด 23 มกราคม 2566 หลุยส์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้จักกับณเดชน์มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เข้าวงการบันเทิงในเวลาใกล้ๆกัน สำหรับทริปนี้ก็สนุกดี แต่ไม่กล้าเล่นสกี เพราะกลัวบาดเจ็บ กลับมาถ่ายละครบู๊ไม่ได้ ทริปนี้เป็นช่างภาพให้กับณเดชน์ ญาญ่าด้วย เห็นเข้าทั้งคู่หวานกันก็ต้องเก็บภาพ มีแฟนคลับทักมาขอภาพคู่หวานๆของณเดชน์ ญาญ่ากันเพียบเลย